Nissan Almera ตัวใหม่ล่าสุดคันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นตัวของหุ้มเบาะนะครับ เราลองมาดูหุ้มเบาะเดิมกันก่อน แล้วเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหุ้มเบาะเดิมนะครับที่เป็นผ้าเนาะ ข้อเสียของมันคืออมน้ำอมกลิ่นอมฝุ่นครับ แล้วตัวนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับ เราก็มาถอดออกแบบนี้กันทีละชิ้นนะครับ แล้วค่อยๆเปลี่ยนใส่กันเป็นแบบนี้เลย ลูกค้าเลือกเป็นหนัง พี วี ซี นะครับ เข้ารูป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตได้ว่าเหมือนของศูนย์เลย สีที่ลูกค้าเลือกนะครับ ก็เลือกโดยการที่เอาสีเบาะเดิม ไปใส่สีเบาะใหม่ แต่ทำให้มันเป็นหนังครับ เวลาเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงเด็กนะครับ ดูแลง่ายกว่าเยอะมากๆ แล้วก็ไม่มีน้ำไม่มีฝุ่นแน่นอน รวมไปถึงพวกเชื้อราอะไรเงี้ยครับ ที่มันอาจจะฝังอยู่ในเบาะ เวลาเป็นเด็กไปนั่งเงี้ยมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า ค่อยๆติดตั้งกันทีละชิ้นแบบนี้ เวลางานออกมาแล้วนะครับ จะเป็นยังไงเนาะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะออกมาอยู่ในลักษณะนี้เลย เข้ารูปทุกจุดเลยนะครับสำหรับใครที่ถามว่าถุงลมตัวเนี้ยทำงานได้ปกติไหม ตอบได้เลยครับว่าตามตะเข็บ เขาทำได้ไว้เป็นพิเศษ สามารถถุงลม ทำงานได้ปกติครับ เข้ารูปทุกจุดครับ รวมไปถึงคอนโซลกลางตรงนี้ก็เย็บให้เรียบร้อยครับ ข้างบนก็เรียบร้อยเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองมาดูข้างหลังตัวของเบาะคู่ที่หนึ่งนะครับ นี่ เข้ารูปทุกจุดแบบนี้เลยครับ อันนี้แถวสอง ดูแลง่ายเข้ารูปทุกจุดสวยแบบนี้เลย